ติ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจาตาริปุริส นิอาตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต วะกสังโฆอาหุนตเตนะมาลังตานาติตามวิติ จิตวามุนินโตตันเตจัตตาภวตุเต จย คา นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ